เฮ้ยเพื่อนมึงไม่คิดจะมีแฟนมึงเลยวะ
ยังไม่มีแผนเลยว่ะตอนเนี้ย ยังหาแบบแจ่มๆไม่ได้เลยอะ
อุ้ย เฮ้ยนู่น
สาวสาว
No, I believe it. 라라라라 부르는 노래 자꾸 자꾸 찾아 헤매이던 그대와
สาวสาว
เอ้ยสาวสาวอยู่นู่น
เอ้า ไม่ไม่อะไม่ชอบชอบชอบแบบนี้มากกว่า
เอาดิ
อ่ะดูนู่นดูนู่น
โอ้โห อะไรวะนะ
เป็นไงคิดว่าไง
แม่แม่ไม่สนใจสาวหรอ
ไม่ชอบแบบนู้นมากกว่าอยากเป็นยอดมนุษย์อยากเป็นยอดมนุษย์
ยอดมนุษย์เขาขับแบบนี้หรอ